เปิดผลงานพระเอกแถวหน้าจากทางช่อง 3 โป๊ป ธนวรรธน์ วันนี้เราจะพาไปเปิดผลงานของพระเอกมากฝีมือ แถวหน้าจากทางช่อง 3 กัน โป๊ป ธนวรรธน์ที่กำลังมีผลงานลงจออยู่ตอนนี้ พรหมลิขิตที่กำลังได้รับความนิยมแรงตั้งแต่ต้น ทั้งกระแสตอบรับแล้วก็ตัวเลขเรตติ้ง คลิปนี้ก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปย้อนดูผลงานที่ผ่านมาของพระเอกคนนี้กัน เริ่มมีผลงานการแสดงจากภาพยนตร์มาก่อน ผลงานทางทีวี ก็เริ่มมารับเชิญในซิทคอมเป็นต่อ จากนั้นก็ได้เข้ามาเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 เริ่มจากบทรอง แต่ก็เป็นบทรองที่แย่งซีน จนกระแสดีได้ขึ้นแท่นมาเป็นพระเอก และก็มีผลงานสร้างชื่อมากมาย จนขยับขึ้นมาเป็นพระเอกแถวหน้าของช่อง เริ่มจากบทพระรองแสนดี แอบรักเธอข้างเดียว บทนี้แจ้งเกิดเลย ในดอกส้มสีทอง ถัดมาในปีเดียวกันกับบทพระเอกละครซิทคอม วิงเจ้าเสน่ห์ประกบคู่กับหนูนา ตะวันเดือด คู่รองประกบคู่กับมิ้นท์ชาลิดา เกมร้ายเกมรัก คู่รองประกบคู่กับมิ้นท์ณัฐวรา บ่วง ประกบคู่กับเอสเธอร์ ขึ้นแท่นพระเอกนำซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เป็นพระเอกในตอน คุณชายประวรรุจประกบคู่มิวนิษฐา สามีตีตาประกบคู่พลอยเชอร์มาน รักออกฤทธิ์ประกบคู่มิวนิษฐา สะใภ้เจ้าประกบคู่กับน้ำตาลพิจักขณา เลือดรักทรนงประกบคู่กับเดียนาฟลีโป พ่อยุ่งลุงไม่ว่างกลับมาร่วมงานกับมิวนิษฐาอีกครั้ง บุพเพสันนิวาสผลงานสุดปัง ถ้าจะพูดว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดโป๊ปเบลล่าอีกครั้งก็คงจะไม่ผิด ข้ามสีทันดรประกบคู่กับชิปปี้ซิริน ร้อยเล่ห์มารยากลับมาร่วมงานกับเบลล่ารานี และผลงานภาคต่อที่หลายคนรอคอย พรหมลิขิตเพิ่งจะเริ่ม กระแสตอบรับก็ดีมากๆ ร่วมงานกับเบลล่าเหมือนเดิม ผลงานใหม่ที่พระเอกโป๊ปธนวรรธน์ได้รับเล่นไว้แล้วนะคะทุกคน ก็คือผู้ใหญ่ลีกับนางมา ที่จะนำมารีเมคใหม่ แต่ถ้าเกิดประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ว่ามีใครเล่นบ้างนางเอกเป็นใคร ก็จะมาอัปเดตให้นะคะทุกคน จากข้อมูลผลงานของพระเอกโป๊ปธนวรรธน์มีบอกว่าละครที่ยังไม่ได้ลงจอ แต่ถ่ายทำเสร็จไปนานมากๆแล้ว ซึ่งมีแผนจะออนทางช่องไทย PBS ก็คือผลงานที่มีชื่อว่า เขาชื่อกาล และนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของพระเอกโป๊ปธนวรรธน์หากคลิปนี้มีผลงานชิ้นไหนขาดตกบกพร่องไปต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะทุกคน แล้วคุณล่ะชื่นชอบผลงานชิ้นไหนของพระเอกคนนี้ ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย